สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนเรือ Celebrity APEX นะฮะ แล้ววันนี้เรามาถึงห้องห้องพักแล้ว ซึ่งวันนี้เราได้ห้องพัก สอง ห้องครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย ห้องเบอร์ สองเจ็ดแปด deck หก คือชั้น หก นะครับ และฝั่งนี้คือห้อง สองแปดศูนย์ นะครับ ก็คือชั้น หก เช่นกัน สอง ห้องนี้นะครับ มีความพิเศษคือเป็นห้อง Connection สามารถถึงกันได้ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากการ์ดนะครับ เป็น C Pass นะครับ แตะปึ๊บเปิด เข้ามาดูในห้องครับ ตามมาครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับนี่บรรยากาศห้องครับผม เห็นไหมฮะ ก็ภาพรวมนะครับดูดูข้างนอกก่อนนะจะเป็นนี่เป็นเตียงนะครับ นอนระดับห้องก็สวยงามหรูหรานะครับ แล้วก็มีทีวีนะครับ ที่นอนก็เป็นเตียงที่นุ่มมากนะครับ แล้วหมอนเนี่ยกับที่นอนเนี่ยเขาบอกกันว่าเป็นหมอนและที่นอนดูดวิญญาณนะครับ ก็คือนอนแล้วไม่อยากตื่นนะครับ นี่คือรีวิวนะครับ อันนี้คือภาพรวมบรรยากาศในห้องนะครับ มีโต๊ะนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็มีโซฟาด้านนี้นะครับ มีรูปสวยๆ แล้วก็มีขนมนี่ โอ้ น่ารักครับ เป็นขนมมะกะลองนะครับ เหมือนต้อนรับเรานะครับ แล้วก็มีน้ำดื่ม น้ำดื่มที่นี่นะครับ ของอีเวนต์เป็นน้ำแร่นะครับ อย่างดีมากเลยนะครับ ซึ่งมีเปลี่ยนให้ทุกวันนะฮะ ไม่ต้องห่วง นี่ฮะ นี่แบบโดยรวมแล้วอันนี้ก็เป็นห้องที่มีบาร์ balcony นะครับ ก็คือเป็นระเบียงด้านนอกนะครับ นั่งชมได้อย่างสบายนะครับ นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับหน้าต่างจริงๆน่าจะเปิดได้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นห้อง connection น่าจะน่าจะอาจจะเปิดไม่ได้แล้วไม่แน่ใจนะครับอ่ะเราไปดูด้านในกัน ด้านในเป็นห้องน้ำดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำเขาจะทำได้น่ารักมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำปึ๊กอ่าเปิดมาครับ ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มีกระจกเป็นสัดส่วนสวยงาม มีโถนะครับ แล้วก็มีอ่างนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีที่วางของสวยงามนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนมากเลยนะครับอ่าเราไปดูอีกห้องนะครับ connection นะฮะด้านด้านนี้เป็น connection ต่อกันนะครับ เปิดได้นะครับปึ๊บมาอีกห้องนึงนะครับอ่าเข้ามาเลยครับ อีกห้องนึงด้านในนะครับ ก็จะมีเป็นเตียงนอนโซฟาจะสลับมุมกันกับเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้โซฟาจะอยู่ทางด้านท้าย ที่นอนอยู่ตรงนี้ แต่นี่จะเป็นโซฟาด้านนี้แล้วก็ที่นอนข้างแล้วก็เป็นระเบียงนะครับอ่านะครับแล้วด้านนี้ก็ทั้งสองห้องมีเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็จะมีมีตู้นะครับ เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีตู้เซฟด้านในเหมือนกันนะครับ โดยภาพรวมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เช่นเดิม ห้องน้ำก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ เราไปดูด้านวิวด้านนี้ดีกว่านะครับ อ่า ด้านนี้นะครับก็เป็น นั่งชิวๆนะครับ สัมผัส บรรยากาศที่ดื่มด่ำอิ่มอิ่ม นะครับ โอเค ครับถ้างั้นขออนุญาตจบการรีวิวนะครับของ Celebrity APEX ห้องพัก หรูหราบนเรือสำราญลำนี้ขอบคุณครับ